SailorB。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์เบาสมองอย่างเรื่อง Mars Attacks หรือในชื่อภาษาไทยที่เรียกว่าสงครามวันเกาโลก เรื่องราวเล่าถึงมนุษย์ต่างดาวที่เข้ามาสำรวจโลกมนุษย์ด้วยการสื่อสารหรือมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดทำให้จากการมาเยือนอย่างสันติภาพกลับกลายเป็นสงครามระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับมนุษย์โลก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลย เปิดเรื่องมาหนังจะแสดงให้เห็นถึงการบุกมาเยือนของยานอวกาศที่บุกมายังเมืองบ้านนอกเพื่อมาสำรวจสิ่งมีชีวิตบนโลก มันยิงลำแสงเผาวัวคอกใหญ่ และหลังจากนั้นมันก็บินออกนอกโลกไปยังดาวอังคาร เพื่อตามกองทัพมากมายมายังโลกมนุษย์ ภาพตัดมาที่ทำเนียบขาว ตอนนี้ประธานาธิบดีกำลังประชุมหารือเรื่องการบุกมาเยือนของยานอวกาศ โดยมีสามฝ่ายหลักๆที่เข้าร่วมการพูดคุยในครั้งนี้ ฝ่ายเลขาต้องการจะให้สื่อมวลชนเปิดข่าวเรื่องนี้ให้แก่ประชาชนรับรู้ ฝ่ายทหารก็อยากให้เก็บเป็นความลับ และเริ่มชั่งใจว่าสิ่งที่กำลังจะมาเยือนโลกนั้นเป็นศัตรูหรือมิตรกันแน่ ส่วนฝ่ายนักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าเราควรจะใช้เครื่องมือสื่อสารกับพวกเขาดูก่อน เพราะดูแล้วพวกนั้นมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าเรา เขาน่าจะเจรจาได้ หลังจากนั้นประธานาธิบดีจึงตัดสินใจให้สื่อออกแถลงการได้ และอนุญาตให้นักวิทยาศาสตร์หาเครื่องมือมาสื่อสารกับพวกมนุษย์ต่างดาว หลังจากนั้นหนังจะเล่าเรื่องราวถึงชีวิตผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวประธานาธิบดีที่แสนจะเบื่อหน่ายกับการเป็นลูกสาวของบุคคลสำคัญ นักมวยเก่าที่พลันชีวิตตัวเองมาเป็นมัสคอตในคาสิโน เขาพยายามคืนดีกับภรรยาและลูกชายสองคนที่ติดเกมเป็นชีวิตจิตใจ นักพนันต้มตุ๋นที่พยายามพลันตัวเองเป็นเจ้าของโรงแรมใหญ่ในเมือง แอล เอ นักข่าวสาวที่ทำรายการเกาะกระแสและกำลังเริ่มมีชื่อเสียง สาวที่เชื่อลัทธิต่างดาว เธอพยายามติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวด้วยโทรจิต หนุ่มพนักงานร้านโดนัทที่ดูชีวิตจะไม่อบอุ่นนัก เพราะพ่อและแม่ให้ความสำคัญกับพี่ชายมากกว่าเขา ระหว่างที่ประธานาธิบดีกำลังแถลงการถึงเรื่อง UFO ภาพจะเล่าให้เห็นถึงหนังสือพิมพ์ที่ตีหน้าหนึ่งโดยรูปยานมนุษย์ต่างดาว ประธานาธิบดีบอกในโทรทัศน์ว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่โลกใหม่ที่สามารถก้าวหน้าไปได้ไกลกว่าเดิม และรวมเป็นหนึ่งของจักรวาลเดียวกัน ภาพตัดมาขณะที่สาวนักข่าวกำลังสัมภาษณ์นักวิทยาศาสตร์หนุ่มอยู่นั้น ทั้งสองคุยหยอดกันไปมา จนกระทั่งมีคลื่นแทรกเข้ามาอย่างรายการ หน้าจอโทรทัศน์เผยให้เห็นรูปร่างของมนุษย์ต่างดาวที่แสนจะประหลาดตา หลังจากสัญญาณของมนุษย์ต่างดาวนั้นตัดไป ในห้องประชุมของประธานาธิบดี นักวิทยาศาสตร์ได้นำรูปร่างลักษณะของมนุษย์ต่างดาวมาวิเคราะห์ให้ฟัง เขาบอกว่านี่คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าชาวอังคาร เขาสันนิษฐานว่าร่างกายของชาวอังคารนั้นประกอบไปด้วยคาร์บอนเป็นหลัก หายใจด้วยไนโตรเจน และสมองอันใหญ่โตของพวกเขา แสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถติดต่อกันได้ทางโทรจิต หลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์อีกคนก็เสนอเครื่องมือที่ใช้แปลข้อมูลที่ชาวอังคารสื่อสารมาให้ประธานาธิบดีฟัง โดยมันมีเนื้อความที่ยังแปลไม่ค่อยเข้าใจนัก เพียงแต่บอกว่าพวกเขาจับตาดูมนุษย์โลกมาแล้วกว่า แปดร้อย ศตวรรษ และมันเป็นเหมือนรถไถที่คอยเก็บเกี่ยวพืชผล ซึ่งทุกคนก็ยังไม่เข้าใจความหมายของสิ่งที่ชาวอังคารพยายามจะสื่อนี้อยู่ดี ภาพตัดมาเล่าถึงชีวิตของผู้คนในเมืองอีกครั้ง ครอบครัวของหนุ่มขายโดนัทกำลังส่งพี่ชายความหวังเดียวของพ่อและแม่ไปรับใช้ชาติ ส่วนตัวเขาต้องไปส่งคุณย่าที่สถานรับฝากคนชรา เขาค่อนข้างน้อยใจที่พ่อและแม่ไม่ให้ความสำคัญเขาเลย เพราะตัวเขาเองค่อนข้างจะเฉ่มและไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ ฉากตัดมาในตอนเช้ามืดเรดาร์ตรวจจับได้ว่ายานจะลงพื้นที่ทะเลทรายเนวาดาฝ่ายนักวิทยาศาสตร์หนุ่มจึงได้เสนอให้ทำการปูพรมต้อนรับอย่างเป็นมิตร ส่วนฝ่ายทหารก็บอกให้เรายกทัพไปเพื่อระวังตัวไว้ ทำให้ประธานาธิบดีตัดสินใจมอบหมายนี้ให้นายพลใหญ่ให้ทำการต้อนรับและเจรจาแทนเขากับชาวอังคารที่นั่น ภาพตัดมาที่ทะเลทรายเนวาดา ผู้คนและสื่อมวลชนต่างแห่กันมาที่นี่เพื่อมาต้อนรับชาวอังคาร นายพลใหญ่เตรียมการรวมไปถึงนักวิทยาศาสตร์ก็เตรียมเครื่องมือเพื่อใช้สื่อสารกับชาวอังคารอย่างเพียบพร้อม เมื่อยานลงจอดทุกคนแทบหยุดหายใจ ชาวอังคารเดินลงมาจากยานด้วยชุดอวกาศ รายการข่าวถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ ระหว่างนั้นนายพลใหญ่ก็พูดคุยแสดงการต้อนรับชาวอังคารได้เป็นอย่างดี โดยมีเครื่องแปลภาษาของนักวิทยาศาสตร์คอยอำนวยความสะดวกอยู่ข้างๆ การแปลภาษาผ่านไปอย่างทุลักทุเล แต่มันก็แปลได้ว่ามนุษย์ต่างดาวตนนี้คือทูตของชาวอังคาร พวกเขามาโดยสันติ เมื่อประกาศออกลำโพงไป มันก็ทำให้ผู้คนบริเวณนั้นดีใจกันยกใหญ่ และระหว่างนั้นก็มีหนุ่มฮิปปี้คนหนึ่งปล่อยนกพิราบขาวบินไปเพื่อแสดงสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ แต่ก็เหมือนการสื่อความหมายจะผิดพลาดไป เมื่อชาวอังคารเห็นนกพิราบขาวที่กำลังจะบินผ่าน มันก็โมโหขึ้น ก่อนจะชักปืนเลเซอร์ยิงไปที่นกตัวนั้น นายพลใหญ่เกิดความตกใจขึ้นมาทันที แต่ไม่ทันที่เขาจะพูดอะไร ชาวอังคารก็ยิงเลเซอร์มาที่เขาเหล่ามนุษย์ต่างดาวเริ่มกราดยิงไปทั่ว ทำให้ทหารของฝั่งมนุษย์โลกต้องยิงโต้ตอบไปมา และเหตุการณ์ก็โกลาหลขึ้น ชาวอังคารได้จับตัวนักข่าวสาวกับสุนัขของเธอไป และดูเหมือนว่าการมาเยือนโลกของชาวอังคารในครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อสันติภาพตั้งแต่แรก เมื่อประธานาธิบดีได้เห็นการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ เขาก็แทบจะพูดอะไรไม่ออก นักวิทยาศาสตร์หนุ่มเริ่มวิเคราะห์อีกครั้ง เขาบอกว่านกอาจจะเป็นการส่งสัญญาณของการสื่อสงครามก็เป็นได้ หลังจากนั้นเขาจึงให้ประธานาธิบดีลองติดต่อชาวอังคารผ่านดาวเทียมที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อมาเจรจากันอีกครั้งเกี่ยวกับการเข้าใจผิดกันในครั้งนี้ หนังจะเล่าว่าในตอนนี้ชาวอังคารได้นำสาวนักข่าวมาทดลอง พวกมันแยกหัวของเธอออกมาจากร่างกาย แต่ก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ เมื่อส่วนหัวของนักข่าวสาวเห็นร่างของตัวเอง เธอก็กรีดร้องแทบหมดสติด้วยความตกใจ เพราะร่างของเธอในตอนนี้มีส่วนหัวเป็นน้องหมาไปเสียแล้ว ภาพตัดมาที่ประธานาธิบดีอีกครั้ง ชาวอังคารได้ส่งสารกลับมาว่า พวกเขาจะกลับมาอย่างโลกเพื่อมาแถลงการขอขมาอย่างเป็นทางการ โดยการปราศัยในสภา และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้ชาวโลกถูกหลอกอีกครั้ง เมื่อทูตของชาวอังคารมายังสภา ซึ่งมีสมาชิกสภาเข้าร่วมประชุมมากมาย ขณะที่ทูตชาวอังคารกำลังจะเริ่มพูด มันก็ใช้จังหวะนี้หยิบปืนเลเซอร์มากราดยิงทุกคนในสภา ทำให้สมาชิกสภาโดนปืนเลเซอร์เผาร่างกายหายไปในพริบตา ทุกคนแตกตื่นกันอีกครั้งก่อนที่เหล่าทหารของนายพลรองจะปะทะเดือดกับเหล่ามนุษย์ต่างดาวเป็นรอบที่สองขณะนั้นนักวิทยาศาสตร์หนุ่มก็รีบวิ่งเข้าไปหาทูตชาวอังคารเพื่อไปชี้แจงและพยายามสงบศึกในครั้งนี้แต่มันก็ไม่เป็นผลทำให้เขาโดนทุบหัวจนหมดสติและถูกลากขึ้นยานไปแทนภาพตัดมาในตอนนี้ประธานาธิบดีเข้าไปยังกรมทหารซึ่งมีนายพลรองคอยรักษาการอยู่เขาขอให้ประธานาธิบดีเซ็นอนุมัติการใช้อาวุธอย่างเต็มอัตราแต่ท่านประธานาธิบดีก็ยังไม่ยอมทำเขามุ่งมั่นที่จะให้ประชาชนไม่แตกตื่นและยังต้องใช้ชีวิตปกติอยู่ต่อให้สภาจะล่มไปแล้วก็ตามแต่ฝ่ายบริหารกับตุลาการก็ยังทำงานอยู่ประธานาธิบดีตัดสินใจแถลงการนี้ออกสื่ออีกครั้งฉากตัดมาบนยานแม่ของชาวอังคารเมื่อนักวิทยาศาสตร์หนุ่มได้สติขึ้นอีกครั้งเขาก็ได้รู้ว่าหัวของเขาถูกถอดออกมาจากร่างแล้วระหว่างนั้นสาวนักข่าวในร่างของสุนัขของเธอก็ได้เดินมาทักทายเขาทั้งสองพูดคุยกันไปมาและสารภาพรักกันหลังจากนั้นก็หยอกล้อกันอย่างหวานซึ้งมันใช่เวลาไหมเนี่ยกลับมาฝั่งดาวโลกในตอนนี้ชาวอังคารตนหนึ่งได้ปลอมเป็นมนุษย์โลกเพื่อมาลอบสังหารประธานาธิบดีมันแปลงเป็นหญิงสาวสุดสวยใส่วิกผมทรงสูงเพื่อปกปิดสมองอันใหญ่โตของมันมันบุกมาอย่างทำเนียบขาวในยามค่ำคืนระหว่างนั้นเลขาของประธานาธิบดีก็นั่งรถเข้ามาพอดีเขาเห็นหญิงสาวสุดสวยเดินอยู่บริเวณถนนก็เกิดเข้าใจผิดว่าเธอคือหญิงขายบริการเขาจึงเอ่ยปากทักเธอก่อนจะเชื้อเชิญให้เธอเข้ามาอย่างทำเนียบเพื่อมายังห้องพักของเขาระหว่างที่กำลังเล้าโลมอยู่นั้นหญิงสาวก็ไม่ปริปากพูดใดๆเธอนั่งเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ตลอดเวลาเลขาจึงตัดสินใจขืนใจเธอและมันก็ทำให้หญิงคนนั้นกัดเข้าไปที่นิ้วของเขาจนขาดด้วยแรงกระชากทำให้ใบหน้าของหญิงสาวหลุดลอกและฉีกขาดเผยให้เห็นชาวอังคารที่อยู่ด้านในเลขาเห็นดังนั้นจึงวิ่งตะโกนขอให้คนช่วยแต่เขาก็โดนทุบหัวและน็อกตายไปหลังจากนั้นชาวอังคารก็รีบปรีตัววิ่งไปยังห้องของประธานาธิบดีทันทีเมื่อไปยืนอยู่ปลายเตียงได้แล้วนั้นมันก็ถอดหน้ากากออกหลังจากนั้นมันก็เล็งปืนไปที่ประธานาธิบดีที่นอนอยู่แต่สุนัขที่อยู่ข้างๆก็เห่าเตือนเสียงดังทำให้ประธานาธิบดีและภรรยาตื่นขึ้นพวกเขาหลบกระสุนเลเซอร์ได้ทันเวลาพอดีแต่ชาวอังคารก็จับตัวประธานาธิบดีไว้เป็นตัวประกันมันพยายามเดินหาทางออกแต่ก็โดนเหล่าบอดี้การ์ดล้อมปิดทางไว้ระหว่างทางเดินนั้นนกในกรงก็ร้องเสียงดังขึ้นทำให้ชาวอังคารเบนไปยิงนกตัวนั้นและจังหวะนี้กลุ่มบอดี้การ์ดก็ใช้ปืนรัวยิงใส่ร่างของชาวอังคารจนสามารถช่วยประธานาธิบดีไว้ได้เมื่อยานแม่รู้ข่าวว่าการลอบสังหารประธานาธิบดีล้มเหลวพวกมันก็โกรธแค้นเป็นอย่างมากทำให้หัวหน้าของชาวอังคารตัดสินใจออกคำสั่งรวมทัพมาบุกโลกอย่างเต็มกำลังและแล้วทัพของชาวอังคารก็เริ่มทำลายล้างโลกพวกมันไล่กราดยิงในทำเนียบขาวระหว่างนั้นเด็กๆที่มาทัศนศึกษาก็ต้องวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นหนึ่งในนั้นก็มีลูกชายของนักมวยที่ติดเกมอยู่ด้วยสองพี่น้องรู้สึกคิดถึงเกมที่ตัวเองเล่นไล่ยิงเอเลี่ยนขึ้นมาทันทีก่อนจะใช้จังหวะนี้คว้าปืนของมนุษย์ต่างดาวไล่ยิงพวกมันอย่างชำนาญมือและในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ภรรยาของประธานาธิบดีไม่สามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งโลกจะเริ่มวุ่นวายเพราะเรามนุษย์ต่างดาวบุกโจมตีทำลายล้างไม่ขาดสาย สุดท้ายแล้วประธานาธิบดีจึงยอมเซ็นอนุมัติการใช้อาวุธเต็มกำลังในทันที มันทำให้นายพลแสดงพลังทหารอย่างสุดกำลัง เขาปล่อยขีเป็นอาวุธร้ายแรงที่สุดเท่าที่จะมี ยิงไปยังยานแม่ของพวกมัน แต่ด้วยวิทยาการที่ล้ำหน้ากว่าทำให้พวกมันจัดการกับขีเป็นอาวุธนี้ได้อย่างง่ายดาย ประธานาธิบดีโมโหแทบขาดสติ ผู้คนแตกตื่นไปทั่วโลก สถานที่สำคัญต่างๆของโลก เริ่มโดนทำลายไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ฝั่งของชาวอังคารจะถือไพ่เหนือกว่า และมนุษย์ยังไม่สามารถจัดการรับมือกับเรื่องนี้ได้เลย ภาพตัดมาที่หนุ่มขายโดนัท ตอนนี้เขาห่วงย่าของเขามากๆ เขาฝืนคำสั่งของพ่อและแม่ ขับรถออกจากบ้านเพื่อไปรับย่าที่สถานรับเลี้ยงคนชรา ขณะที่ชาวอังคารกำลังบุกสถานรับเลี้ยงคนชราอยู่นั้น ย่าที่กำลังฟังเพลงผ่านหูฟังอย่างสบายอารมณ์ก็ไม่ทันรู้ตัวว่าในขณะนี้พวกชาวอังคารกำลังเอาปืนใหญ่จ่อมาที่ด้านหลังของเธออยู่ จนพวกมันปัดสายของหูฟังหลุดออกจากขั้วทำให้เสียงเพลงดังขึ้น และเมื่อเสียงเพลงคลาสสิกออกมาจากลำโพง มันก็ทำให้พวกชาวอังคารสติแตกทันที สมองของพวกมันรับคลื่นความถี่นี้ไม่ไหว ส่งผลให้หัวของพวกมันระเบิดออกมาทันที เมื่อหนุ่มขายโดนัทวิ่งเข้ามาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ก็ทำให้เขาได้รู้จุดอ่อนของพวกชาวอังคาร ภาพตัดมาตอนนี้หัวหน้าของชาวอังคารบุกเข้ามาอย่างป้อมปราการของประธานาธิบดีได้แล้ว มันได้ฆ่านายพลและเหล่าเจ้าหน้าที่มากมาย ก่อนที่จะถือปืนไปอย่างประธานาธิบดี ประธานาธิบดียื่นข้อเสนอเจรจากับพวกมันอีกครั้ง เขาขอให้พวกมันลองนึกถึงสิ่งที่จะเป็นไปได้ต่อจากนี้ จักรวาลรวมเป็นหนึ่งเดียว พวกเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหนหากเป็นพันธมิตรกัน เขาเดินไปจับมือชาวอังคารเพื่อขอสงบศึก แต่สุดท้ายพวกมันก็จบชีวิตของประธานาธิบดีลง และปักธงไว้ที่ร่างของเขาเพื่อประกาศชัยชนะในครั้งนี้ ฉากตัดมาขณะที่ผู้คนต้องพยายามเอาตัวรอดด้วยตัวเอง และหนุ่มขายโดนัทก็ได้นำลำโพงใหญ่ติดไว้ที่หลังรถกระบะของเขา พร้อมเล่นเพลงของคุณย่า เขาขับรถตระเวนไปทั่วเพื่อจัดการกับเหล่ามนุษย์ต่างดาวที่มาบุกโลก เมื่อทุกคนเริ่มรู้วิธีจัดการในครั้งนี้ มันก็ทำให้ทั้งโลกเริ่มเปิดเพลงไปตามช่องทางต่างๆ และเมื่อชาวอังคารได้ยินเพลงเหล่านั้น พวกมันก็หัวระเบิดตายกันไปหมด และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมชาวอังคารถึงเกลียดนก เพราะมันแพ้คลื่นเสียงร้องของนกนั่นเอง หลังจากค่ำคืนอันโหดร้ายผ่านพ้นไป ลูกสาวของประธานาธิบดีก็ได้มอบเหรียญเกียรติคุณให้แก่คุณย่าและหนุ่มขายโดนัท โลกเหมือนได้รีเซ็ตระบบ ทุกคนต่างออกมาจากที่หลบภัย พร้อมเริ่มต้นวันใหม่นี้ด้วยกัน และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังเรื่อง Mars Attacks สงครามวันเกาโลก เพื่อนๆได้ข้อคิดหรือความคิดเห็นอะไร เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ